จะเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจถ้ามีเด็กเกิดน้อยลง อัตราการเกิดของคนไทยก็มีแนวโน้มต่ำลงมาเรื่อยๆนะคะ ในปัจจุบันมีเด็กเกิดใหม่เพียงแค่ประมาณ 600,000 คนต่อปี และสัดส่วนผู้สูงอายุต่อประชากรเนี่ยก็อยู่ที่ 13% สัดส่วนนี้ถือว่าเยอะที่สุดเป็นอันดับ 2 ในอาเซียนรองจากสิงคโปร์เลยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอัตราเกิดที่ต่ำเนี่ยสามารถส่งผลกระทบอะไรต่อเศรษฐกิจได้บ้าง 1. แรงงานอาจขาดแคลน เพราะถ้าอัตราการเกิดของเด็กต่ำกว่าอัตราการเสียชีวิตในผู้สูงอายุ ก็แน่นอนว่าประชากรต้องลดลงอยู่แล้ว นอกจากนี้แรงงานหนุ่มสาวที่เหลืออยู่เนี่ยอาจจะต้องแบกภาระในการดูแลญาติผู้ใหญ่มากขึ้นด้วย อย่างในปี 2020 ก็มีสัดส่วนผู้สูงอายุต่อวัยแรงงานมากกว่า 20% และจากคาดการณ์ของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สัดส่วนนี้อาจเกิน 50% ได้ในอีก 20 ปีข้างหน้า 2. ภาษีอาจเพิ่มขึ้น เพราะถ้ามีผู้สูงวัยมากขึ้น รัฐบาลก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะขึ้น อย่างเช่นค่ารักษาพยาบาล บำนาญ เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุ หรือสวัสดิการอื่นๆ แถมสิ่งอำนวยความสะดวกตามพื้นที่สาธารณะก็ต้องมีเยอะขึ้นด้วย 3. บางธุรกิจอาจซบเซาในขณะที่บางธุรกิจอาจไปได้ดี ธุรกิจที่ซบเซาก็น่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเด็ก เช่น สถาบันรับเลี้ยงเด็ก โรงเรียน สถาบันติวเตอร์ หรือมหาวิทยาลัย ส่วนธุรกิจที่ไปได้ดีก็น่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ และการดูแลผู้สูงวัย เช่น โรงพยาบาล คลินิก สถานดูแลผู้สูงวัย หรือธุรกิจ Delivery นี่แหละค่ะ สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจถ้ามีเด็กเกิดน้อยลง พบกันใหม่ครั้งหน้าในรายการ B-Basic รายการที่จะทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ